เอ้า ว่าไงเรา
เอาใส่เบรกพี่
อ๋อที่สั่งไว้ใช่ไหมสายเบรกหน้าสีเขียว
ใช่
โอเคของมาแล้วเข้ามาแล้วเราเข้ามา
โอเคพี่
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna
แล้วครับ เหรอครับ อ๋อของที่สั่งไว้ได้พี่เดี๋ยวผมตอนเย็นผมวิ่งไปเอาให้แล้วเดี๋ยวพี่เข้ามาตอนช่วงดึกๆก็ได้ครับพี่ ใช่ครับ โอเคได้พี่ไม่มีปัญหาครับได้ตอนเย็นเจอกันครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
โอเคครับก็เข้าสู่ช่วง review นะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้ผมได้อยู่ที่ Np2 Bike Shop นะครับ เป็นร้านมอเตอร์ไซค์แต่งรถ แล้วก็มีโอกาสได้มา review นี่เลยเจ้า MT15 นะครับผมโคตรเฟี้ยวบอกเลยนะ ไม่คิดว่าจะเฟี้ยวขนาดนี้ มาพบกับเจ้าของกันเลยดีกว่านะว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็พี่เป็นเจ้าของร้าน Np2 ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีใครพี่
สวัสดีครับ
โอเคก็ วันนี้ผมจะมา review MT15 ซึ่งผมอยากจะรู้ว่ามันต่างจาก M Slash ยังไงบ้าง
ต้องพูดว่าต่างเยอะเหมือนกันนะทั้งเครื่องตั้งแต่เริ่มต้นคือเครื่อง
คือใช่ เอาเครื่องคือไม่ใช่เครื่องเดิมอ่ะพี่
มันจะเป็นเครื่องเดียวตัว All New R15 ซึ่งมันจะเป็น
อ๋อ
155 แล้วก็มี VVA ก็ซึ่งคือเป็นวาล์วแปรผันต่อก็เป็นพวกตามพวก swing arm ก็เปลี่ยนพวกชุด fairing ก็เปลี่ยน
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะกันละเอียดละเอียดเลยแล้วกันเฮ้ยทำไมกูติดขัดจังวะวันนี้
แล้วก็ชุดหน้าอะไรเงี้ย
ตั้งแต่ข้างหน้าไล่ไปข้างหลังแล้วลงมา
ใช่ ถ้าเกิดอันนี้ขอไม่เทียบกับ M ก่อนคืออย่างตัวเนี้ยคือเขาเอามา MT ก็คือจะให้เป็นตระกูลเดียวกับซีรีส์คือ MT
สไตล์ MT
ตั้งแต่15 03 07 09 แล้วก็ถึง MT10 MT10
ครับ
ซึ่งเขาปรับให้มันเป็นตระกูล MT หมดแล้วอย่างตัวนี้ครับออกมาคือหน้าตาคล้ายๆเลยรุ่นพี่ 09
ใช่คล้ายๆ09มากเลยนี่ช่วงบนนะพี่
ใช่
คืออันนี้ช่วงบนอ่ะผมขอถามนะมันเป็นไฟหรี่หรือว่า
ไอ้ไม่ไฟหรี่
อ๋อข้างบน
เวลาเราเปิดกุญแจปุ๊บมันเป็นไฟหรี่มา
นะครับ อ๋อนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้
ส่วนไฟตรงนี้เป็นไฟต่ำกับไฟสูงซึ่งตัวนี้สว่างมาก
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าตามตัวเขาจะเรียกว่าเลนส์
อ๋อ
mono focus อะครับไฟสว่างมากเลยตัวเดียวกัน
อันไหนไฟสูงพี่อ๋อ คือ
สว่างมาก
ถ้าไม่มีอันนี้คือ09เลยนะ
ใช่ให้เหลือ 09เลย
เนี่ยคือ 09เลยนะ
อันนี้ก็เป็นรถต้นแบบโมโรซ่า
รถต้นแบบของโมโตซ่า
ใช่แต่ตัวนี้เขาก็ทำเพิ่มมาเพื่อให้เหมือนมัน09เลย
คือ อันนี้คือเป็นของแต่งใช่ไหมพี่
ใช่ของแต่งแต่เขาคิดว่ามันมากับรถเลยหรือเปล่าไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นชุดแต่งเนอะ
มันเป็นชุดแต่ง ทำมาให้เหมือนตัว Rally 09ถ้าเกิดใครดูพวกตระกูล MT อ่ะตัวเนี้ยจะคล้ายๆของ09เลย
เดี๋ยวผม insert ให้ปังนี่เลยอยู่ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละนะครับอันนี้คือสามารถใส่ไอ้นี่ได้ไหมพี่ M slash
ต้องแปลงครับเพราะว่าจุดยึดมันอันนี้ยึดกับตัวน็อตชิวเดิมแล้วก็
ต้องแปลง อ๋อ
จะมีขายึดตรงนี้ยึดกับพวกประกับยึดกับฐานปั๊มถ้าเกิดดูอ่ะใช่แต่อันนี้ถ้าเกิดใส่กับพวกแต่งต้องโมนิดนึง
นี่มันจะมีนี่ด้วย ต้องโมนิดนึงนะ
ใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้ข้อดีคือจะมีนี่มาให้เลยวัดโวลต์
อ๋อมีวัดน็อตลมโวให้เลยเหรอ
นี่ ใช่วัดแบตมาให้เลย
ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 บาทครับทางนั้น
ร้านมีขายไหม
มีครับตัวนี้
ร้านมีขายเท่ๆเลยเหมือนกระทิงมากเลยนะพี่
ใช่คืออย่างตัวเนี้ยที่ขับมาคือมันช่วยได้เยอะนะคือช่วยกันแบบแมลงหินอะไรเงี้ยมันช่วยป้องกันได้เยอะพอสมควร
คือมันก็เหมือนกันเป็นกาดแฮนด์ได้ด้วยเลย
การ์ดแฮนด์ใช่
นะ
แต่เขาเรียกว่าการ์ดชิวแหละตัวนี้ก็ส่วนชุดหน้าชุดเนี้ยโช้คคนเนี้ยมันน่าจะเป็นชุดเดียว M slash
ก็ส่วนตรงเนี้ยบางโคลนโช้คหน้าก็จะเป็นของชุดเดียวกันแต่หม้อน้ำอ่ะพี่
โช้คเนี่ยน่าจะเป็นชุดเดียว M slash ชุดเดียว M slash ว่าน้ำเปลี่ยนครับแล้วก็จะมาถึงช่วงข้างๆก็คือจะเปลือยขึ้น
ครับต้องบอกก่อนเลยว่าแฟริ่งทั้งหมดเปลี่ยนใหม่หมดเลยจาก
ใช่เปลี่ยนใหม่ อย่าง M Slash คือจะปิดทั้งเครื่องคือจะเห็นน้อยมากอะไรเงี้ยก็คือจะโชว์เครื่องแต่ด้วยที่ว่าตอนเนี้ยมันมีตัวนี้มาเข้ามาคือ
M slash โชว์เครื่อง
crash bar ก็คือของงานมอเตอร์ซ่าเหมือนกัน
ก็คือเป็นรถต้นแบบอีกแล้ว
ใช่ใช่ก็คือ crash bar มันปุ๊บมันจะดูเต็มขึ้น
นี่เลยนะครับ crash bar นี่ด้วยปึ๊บมานี่เลย
ใช่ crash bar เป็นงานสี
สองข้างนะครับ
แต่ต้องขอบอกก่อนนิดนึงว่า
ว่า
ตัวต้นแบบคือจะได้เป็น Kevlar แต่ถ้าเกิดตัวงานขายจะเป็นสีดำด้าน
ก็เอาไปทำ Kevlar ไปหุ้มไปอะไรกันก็แล้วแต่เลย
แปะสติ๊กเกอร์เอาก็ได้ เพราะมีลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไปแปะเพิ่มแล้วเหมือนกัน
อันนี้เสนอราคาเท่าไหร่พี่
อันนี้อยู่ชุดนึงอยู่ 2,900 ครับ
2,900คือมันก็เป็นการล้ม crash bar
ใช่ crash bar มีปอมสไลด์กันได้เยอะ
อันนี้คือผมให้ดู fairing
คราวนี้ก็คืออย่างคือถ้าเกิดมันเดิมๆก็คือจะมีอกล่างตัวนี้จะมี fairing ชุดนี้คือง่ายมันจะโชว์เครื่อง
นะครับ ออกล่าง โชว์เครื่อง
เยอะกว่า M Slash
นะถ้าไม่มีตัวนี้นี่เห็นเครื่องชัดเจน
เห็นเครื่องชัดเจนเลยใช่ครับ
แล้วก็อันนี้แรมอันนี้แรมจริงไหมเนี่ยแรมหลอก
อันนี้ แรมหลอกแรมหลอกแรมหลอกมันถ้าจะทำจริงนี่น่าจะหลายตังค์นะ
ใช่พี่น่าจะหลายตังค์น่าจะบวกเพิ่มอีกอ่ะแล้วก็ถังน้ำมันก็เป็นครอบเหมือนเดิม
หลายตังค์ ใช่เป็นข้อเหมือนเดิมแต่แค่ว่ารู้สึกว่าทรงมันจะดูอ้วนกว่า
ใช่ดูว่าก่อนนะผมให้ดูมุมนี้ให้ดูมุมนี้
M Slash
คือ รู้เลยว่าใหญ่กว่า Mslaz ผมรู้สึกว่ามันใหญ่กว่า Mslaz นะครับเพราะว่ามันอาจจะเพราะว่าตรงนี้ด้วยมั้งพี่ใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ย
ใช่เรื่องช่วงนี้
ใช่ นะแล้วก็มีอันนี้เป็น
ครอบถังหัวสั่งกันแต่ครอบถังก็มีเป็นอย่างเดียวคือเป็น
ครอบถัง
Kevlar อันนี้จริงๆจะบอกก่อนว่าหลายๆคนคิดว่าเป็นฟิล์มลอยน้ำซึ่งมันไม่ใช่
ว่า มันเป็น
มันเป็นงาน ABS ลาย Kevlar แล้วก็เคลือบเรซินอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะไม่ซีดไม่เหลืองแต่มันไม่เหมือนพวกฟิล์มลอยน้ำแต่มันไม่ใช่คาร์บอนแท้
อ๋อ นะ แค่มันไม่ใช่คาร์บอนแท้แค่นั้นเองไอ้นี่
ใช่อันนี้เป็นงาน pure carbon ครับของแมทเทคเป็นฝาถัง pure carbon เลยใช่จะบาง
เป็น pure เลย นะครับแล้วก็เป็นกันสะบัด
ใส่เอาไว้เฉยๆให้ลูกค้าได้ดูเพราะว่าตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยก็คือขาจากการสะบัดของงานปิเรนย่าตรงรุ่นเลยเพิ่งมาได้อาทิตย์นึงได้มั้งแล้วก็เนี่ยการสะบัดก็คือมาใส่หลอกๆอันนี้เป็นของเทียม 10A
มันเคยกัดพี่บ้างไหม
แต่ <laughs> ไม่เคย
ขับแห้งๆเหรอพี่
ก็อย่างอันนี้คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะใส่ YSS
อ่าฮะ
เพราะว่าถือว่าถ้าเกิดในราคาคาร์ดกลางๆก็คือตอบโจทย์
หน้าปัดเรือนไม้เนี่ยเป็นของเหมือน All New R15 เลย
ใช่แต่ว่าจะต่างกันจุดหนึ่งคือสีใช่สีถ้าเกิดอันนี้จะเป็นสีขาว
จุดไหนพี่ อ๋อ
แล้วก็ความดำอันนี้เป็นดำแต่ขาว
ขาวตัดดำ อ๋อ ดำตัดขาวแล้วก็มีอันนี้
ใช่
shift light ใช่ไหมพี่
ชิปลายแล้วก็มีไฟบอกเกียร์เวลาก็คืออยู่ในพวกทริป2ทริป1
ก็ บอกเลยว่าครบนะครบครันนะ
ถือว่าครบนะแล้วก็เกณฑ์น้ำมันวัดรอบดิจิตอลก็คืออันนี้เป็น full หมดแล้วถือว่าเป็น
สวยๆเลยอ่ะ
150ที่ถือว่าไม่ก็โอเคอ่ะ
ใช่ปั๊มอ่ะ
ปั๊มก็ทั่วไปก็ตอนนี้อะดรีลิน
เบอร์17แล้วพี่
19 ครับ
19อ๋อแต่ 19
19 แล้วก็กระปุกแต่งอะไรพวกนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นคลัตช์ CRG แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนแล้วว่าจะไปใส่อะดรีลินเพราะว่าอะดรีลินเขาจะมีตัวสวิตช์คลัตช์มาให้
ครับ อ๋ออันนี้ที่เสียบหลอกไว้
เสียบร้อยอยู่ใส่ร้อยอยู่ครับใช่นี่คือ CRG คืออย่างข้อดีของ CRG คือหนึ่งมันสั้นก้านมันสั้นแล้วก็ปรับได้ปรับเล่นได้ตอนนี้
อ่าฮะ เดี๋ยวแล้วก็แฮนด์เป็นแฮนด์เดิมใช่ไหมพี่แฮนด์เดิม
แฮนเดอร์ครับแต่ อันนี้มีโครงการจะเปลี่ยนอยู่แต่มันติดตรงนี้ไงต้องมานั่งแปลงกันอีก
อ๋อคืออย่างพี่แน็กเมื่อกี้ที่ผมถามว่าไอ้รอยเนี่ยคือ
อ๋อพอดีมันผิดพลาดนิดหน่อยมันจริงๆมันอาจจะเป็นตอนที่ทางพี่เขาติดตั้งให้แล้วมันห้อยตัวอยู่แล้วไปเลี้ยวแล้วโดนพอดีแต่ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดใส่อะใส่ไฟปกติคือไม่โดนแน่นอนรอยนี้คือผิดพลาดเล็กน้อย
อ๋อ อาจจะผิดพลาดนิดนึงแต่ว่าใส่จริงๆอาจจะไม่โดน
ไม่โดนครับไม่โดน
โอเคไม่โดนแน่นอน
แต่ว่าเอาจริงๆคือตัวเนี้ยอย่าง MT อ่ะ
อ่ะ
ข้อเสียมาแต่ตอนออกรถคือ
อ่ะ
เลี้ยวปุ๊บ เห็นช่วงนี้ป่ะ
อ๋อ
ช่วงเนี้ยมันก็แทบจะชิดแล้ว
อ๋อแต่คือ
ตัวประกับ
โดนไหม
ไม่โดนแต่คือเนี่ยชิดมากชิดมาก
ไม่โดนนะแต่ว่ามันชิดมากเลยนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าถังมันค่อนข้างใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น คือถ้าเกิดคนขับถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายคือต้องจับประมาณช่วงเนี้ยช่วงเปี่ยมๆหน่อยคืออาจจะตัวเนี้ย
อ๋อ ก็คือเลี้ยวไม่สุด
นิ้วโดนแน่นอนเคยเหมือนกันนิ้วโดนเหมือนกัน
คืออย่างที่บอกว่ามันอัดมันใหญ่ขึ้น
ใช่อาจเป็นข้อเสียถ้าเกิดแนะนำถ้าเกิดใครออกมาก็เปลี่ยนแฮนด์ให้สูงขึ้นใช่มันจะช่วยได้ครับก็จะ
เปลี่ยนแฮนด์ โอเค ด้านหน้าเนี่ยหมดแล้ว
ประมาณนี้แบบ
ประมาณนี้นะครับ fairing ก็จะประมาณนี้
แล้วก็ตอนช่วงกลางช่วงเบาะจะเป็นตอนเดียวคล้ายๆแบบพวก
แล้วก็มาช่วงช่วงเบาะก่อนแล้วกัน เบาะคือเปลี่ยนใหม่หมดเลย
CB เปลี่ยนใหม่หมดเลย
นะครับ
ก็ข้อดีคือ
ข้อดีคือ
เปิด
ปึ๊บ
ปุ๊บ เจอเลยเจอหมดทุกอย่างเลย
โอ้โหไม่ต้องแบบไม่ต้องมีตรงนี้แล้วไง
คือ อย่าง M slash คือต้องถอดน็อตนู่นนี่นั่นก่อนจะเจอใช่ไหมแต่นี่คือเปิดปุ๊บเจอทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ เราสามารถ service ข้างในได้หมดเลย
everything เลยใช่ service ได้ง่ายขึ้นอันนี้คือเป็นข้อดีแล้วคือแบบว่า Yamaha เขาแก้ทางมาเพื่อให้แบบ
แล้วก็
service ง่ายขึ้นด้วย
สายซ้อนนี่บอกเลยว่ายิ้ม
นั่งสบายขึ้น
นั่งสบายขึ้น
ใช่ครับ
สาย MT ก็จะเบาะก็จะประมาณนี้
ตอนเดียว ใช่
ครับใครบอกว่ามันไม่สวยนี่ผมว่ามันสวยมากเลยนะ Aerodynamic
aero เบรกนิดนึง aero นิดนึงมันจะทำให้แบบดูแบบดูสวย
นะครับข้างหลัง พี่ผมขอดูไฟหลังหน่อยครับเปิดให้ฟังหน่อยพี่เงียบอีกแล้วพี่ไม่แก้ผม
ได้
อันนี้เป็นไฟแต่งหรือเปล่าพี่
ไฟแต่งเป็นของ Mslaz ครับเอามาใส่ได้อาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆที่มันจะไม่
อ๋อ คือไฟท้ายเหมือน Mslaz
ใช่ก็คือไฟท้ายอ่ะถ้าเกิดของเดิมอ่ะมันจะมีความใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่นี้เอาของ Mslaz มาใส่คือซึ่งมันแบบบล็อกมันคล้ายกันพอดีเลยแต่แค่ว่าจะมีช่วงเนี้ยที่ต่างกัน
อ๋อนิดเดียว
แต่ว่ามันใส่ด้วยกันได้คือถ้าเกิดคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องรูกว้างๆก็คือใส่ได้ปกติ
โอเค เรื่องเบาะเรื่องท้ายจบช่วงการ
ขายของต่อ
ขายของ
<laughs> ก็นี่ก็เป็นข้อเฟรม
โมโตซ่าครับ
เราทราบเหมือนกันว่ามีข้อเฟรม
ร้านมีไหมพี่
มีหมดครับตอนนี้ของแต่งที่ร้านเป็นเจ้าแรกที่ได้ขายเพราะว่าหนึ่งเราเอารถไปให้เขาทำแต่ว่าอย่างตัวนี้ครับข้อเฟรมคือต้องถ้าเกิดสั่งก็คือ
มี
MT กับ R15
อ่าฮะ
จะคนละตัวกันนะครับอ๋อบอกว่า All New R15 คนละตัวกันเพราะว่า
อ๋อ
R15 ตัวเก่า Mslaz มันใส่ไม่ได้ซึ่งยังไม่มีด้วยโมซ่าไม่ได้ทำ
ใช่ ใช่ผมอยากได้โคตรโมโตซ่าครับเอาผมเป็นแบบ
ก็ ABS ลาย Kevlar เหมือนกันครับ
นี่เลย
นี่
มันเพิ่มความหล่อมากขึ้นด้วยนะ
และอย่างหนึ่งมันช่วยกันด้วยนะถ้าเกิดว่าล้มมาแล้วสไลด์คือมันโดนตัวนี้ก่อน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็คือโครงไม่เป็นรอยก็คือแกะตัวนี้เปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนโครงอ่ะซึ่งมันเปลี่ยนยุ่งยากกว่าเปลี่ยนตัวนี้หลายตังค์
ใช่หลายตังค์ อันนี้เป็นเกียร์ยงเดิมเกียร์เดิม
ตัวเดียวเดิมแล้วก็เป็นฝากระปุกเดิมครับแล้วก็
แล้วก็เปลี่ยนกระปุก เพิ่มเปลี่ยนฝา
เป็นฝาแต่งก็ของเป็นระยะเหมือนกันแล้วก็มานิดนึงย้อนมาตรงนี้ก็พวกนี้ครับแต่งชุดแต่งเล็กน้อย
เล็กน้อย
ครอบกองแล้วก็อุดน้ำมันเครื่องแค่นี้
คือไอเนี้ยที่ร้านก็มีง่ายๆ
ที่ร้านก็มีง่ายๆ
จบ <laughs> โอเคแล้วก็มาช่วงท้าย
ช่วงท้ายก็เป็นบังโคลนหลัง
บางคนหลังนี่ของ
ก็จะสูงของมอเตอร์ซ่าเหมือนกันครับก็คือจะสูงกว่าของเดิมแล้วก็ข้อสวิงอาร์มก็ของมอเตอร์ซ่าเหมือนกันก็คือเติมให้สวยงาม
คือ
กัน
มันสวยแบบสวยเลย
ใช่สวยก็คือดูใหญ่ขึ้น
มันเงาเลยมันดูมีอะไรมากขึ้น
บางคนอยากได้แบบยาวขึ้นก็ตัวนี้ใส่ก็จบเลย
แล้วก็มันแบบไม่ทู่อ่ะดูแบบสปอร์ตมากขึ้น
ดูความแบบ ใช่ใช่ครับคือแต่อันเนี้ยชุดเนี้ยใส่ได้ทั้ง
นะครับ
MT-15 แล้วก็ All New R15 เลย
ครับผมอาจจะมาตัวเก่าหมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์จริงๆใช่แต่ว่ามันใส่ไม่ได้มันต่างนิดหน่อยก็จริงแต่แม่งใส่ไม่ได้
เพราะซีอาร์มันต่างกันนิดนิดหน่อยอยู่แล้ว ใช่ ใส่ไม่ได้แล้วก็เป็นสายของเฮล
นะครับนี่
สายเฮลคือปั๊มสายเฮลก็คือทั้งหน้าข้างหลังเลยใส่เฮลเหมือนกัน
สาย ไหนพี่ข้างหน้าลืมพูดไปนิดนึง
เนี่ยเฮล หน้าก็เฮลเหมือนกันตัวนี้เฮลเหมือนกัน
เอาพี่ละปั๊มอันนี้
ก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยน
มาหน้า ก็เป็นอะดรีนาลีน4 pot นะครับสีแดง
สี่ pot
4 pot แล้วก็ขาจับตรงรุ่น
ครับ
เลย
อ๋อเมื่อกี้ลืมพูดไป
คือ เลยพูดไปคือตัวรุ่นข้อดีไงคือมันจับเต็มจานคือกินหน้าจับเต็มจานเลยคือแต่บางคนไปเอารุ่นอื่นมาใส่เงี้ยมันอาจจะใส่ได้แต่ว่ามันอาจจะกินผ้าเบรกอะกินไม่เต็มจานกันล้มแกนกันล้มคืออันนี้คือเปลี่ยนทั้งแกนเลยนะคือไม่ได้
อืม อ่าฮะ การล้ม อ๋อเปลี่ยนทั้งแกนเลยคือ
อย่างทั่วไปคือเป็นเป๊กล้อใช่ไหมก็คือใส่กับแกนเดิมแต่อย่างเงี้ยคือเปลี่ยนทั้งแกนเลยแล้วก็หัวจะเป็นแบบเป็นปอมแบบช่วยกันล้มได้
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ ที่ร้านมี
ก็มีเหมือนกัน
เอาแบบดีเจรนยนต์มาที่ร้าน
เป็นจะได้เดินดี
มี
แล้วก็การว่าน้ำเนี่ยสองแต่ของแมส MAD งานตรงนี้ก็โอเคเหมือนกันครับก็อยู่990 ก็มีเหมือนกันแต่ว่าใกล้หมดแล้ว
ที่ร้าน มี
คอท่อต้องไล่ก่อนนะอันนี้คือไอ้คอท่อเนี่ยครับเป็นของงานเอทโมโตถ้าคือ
<laughs> อ่าฮะ โอ้
AMT
ครับ
เขาทำมาคือตรงรุ่นคือจริงๆใส่ได้ทั้ง All New 15 แล้วก็ MT15
อืม
ข้อดีคือถึงราคาจะสูงหน่อยแต่ว่ามันไม่โดนอกหลายๆเคสที่ผมเจอคือมันจะโดนอกถ้าเกิด All New มันจะโดนอกช่วงข้างหน้าแล้วมันทำให้อกละลาย
อันนี้ผมให้ดูนะข้างในว่าไม่โดนนะครับ
คือจริงๆถ้าเกิดดูกับ MT อาจจะดูอาจจะห่างอยู่แล้ว All New ก็ห่างเยอะเหมือนกันแต่นั่นก็คือจะเป็นลุงช่วงนี้มา
ห่าง ครับ เป็นลุง
ลุงช่วงนี้มาแล้วก็จะมาเป็นช่วงทีคือตรงนี้ตรงช่วงปลาย
อ๋อช่วงปลายนี่ครับตรงนี้
ใช่ แต่คอตัวนี้มันจะยาวกว่างานที่ขายทั่วไปปลาย
ปลายของ HP
HP ราคาก็งานจีนแหละครับแต่ว่า18นิ้วคือข้อดีตรงนี้อันนี้เป็นเลเซอร์
ครับเป็นเลเซอร์
อันนี้เป็นเลเซอร์ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นราคาทั่วไปก็คือติ๊กเกอร์แปะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนแท้ pure carbon
คาร์บอนแท้เลย
ใช่อย่างชุดนี้อย่างตัวปลายนี้อยู่ประมาณ 4,000 ที่มันแพงเพราะว่าแพงตรงนี้แหละ
ท่อเดิม MT เนี่ยเป็นทางเส้นใช่ไหม
ทั้งเส้นเลย
ทางเส้นเลย
เวลาเราเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนทั้งเส้นเลย
เป็นปั๊ม
ปั๊มล่างห้อยล่างอะดรีนาลีนเหมือนกัน
ตอนแรกมันอยู่ข้างบนใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้ก็ห้อยล่างก็ขาจับก็ตรงรุ่นก็เซตนี้ก็มีเหมือนกันที่ร้านก็ขายอยู่เหมือนกัน
เท่าไหร่ที่ประมาณ
ประมาณคร่าวๆประมาณ 3,900
แล้วนี้
อันนี้เป็นตัวมาใหม่เลยเป็นหางบาร์ตั้งโซ่ครับเราเหมือนพวกตัวพันอ่ะคลายไกลปุ๊บแล้วก็บิดแค่ตัวนี้ก็ตั้งได้เลย
อ๋อโคตรเจ๋งเลยพี่
อันนี้เขาเป็นงานของปิรันย่าเพิ่งออกมาด้วย
อ๋อ เป็น spool ให้เลยโหอย่างนี้สะดวกสบายมาก
ใช่ มากมาก
มากๆเลยนะครับไม่ต้องใช้นู่นใช้นี่
คือ ไม่ต้องมานั่งคือเราไม่ต้องแบบมานั่งแบบเอาประแจเบอร์ 10ขันอะไรเงี้ยคือ่เราก็แค่หมุนตัวเนี้ย
ใช ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่ 2,590 ครับ
2,500 รา
ราคาแรงอยู่เหมือนกัน
คาแรงอยู่
ดาวนี้ก็ได้เป็น140
140นะครับเพราะว่า
ใช่ 140
Mslaz จะให้เป็น130มาแป๊บนึงนะพี่อันนี้คือ
เป็นแผ่นชาร์จ
โอ้แผ่นชาร์จมาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอคือ
อยู่ นี่เลยก็เสร็จนี่แหละมีอยู่ตรงนี้
แผ่นชาร์จของ Mslaz เนี่ย
แล้วจะอยู่ฝั่งนี้
จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
อยู่ข้างในนี้เลยอยู่ข้างในนี้ซึ่งเวลาเปลี่ยนคือแม่งเปลี่ยนยากสัตว์
ใช่จะอยู่ข้างในนี้ ใช่แล้วก็ R15 เนี่ยจะอยู่ด้านบนชิวเลย
อยู่ ชิว
นะครับแต่ว่า
ส่วน All New ก็อยู่ข้างๆนี้แต่
ส่วนอันนี้อยู่ตรงนี้
MT AP เหมือนมาชดอ่ะแต่ก็อีกอย่างคือกุญแจ
อ๋อคืออันนี้เบ้ากุญแจเสียบ
ซึ่งคือจริงๆถ้าเกิดท้ายเดิมอ่ะจะมีตัวปิด แต่พอเราถอดท้ายปุ๊บไอ้ตัวปิดอ่ะ
อ๋อ ก็จะโชว์ตรงนี้
โชว์ตรงนี้
รู้เหมือนกันนะเนี่ย
เปลี่ยนเยอะเหมือนกันแล้วก็พักเท้าก็ถอดได้สบายมากเลยเนี่ยน็อตสองตัวแล้วก็ดึงออกได้เลยสับสายให้แบบไม่มีสายซ้อน
เปลี่ยนเยอะเหมือนกัน พักเท้า นะครับ พักเท้าถอดสบายมากนะครับเผื่อสายแบบไม่มีสายซ้อนนี่ถอดหกเหลี่ยมได้เลย
ได้เลยอันนี้บอกคร่าวๆนึงบอกไว้ก่อน ข้อเบาะมีแน่นอนของโมโรซ่า
เขาบอก
อย่าไปดูของโมโรซ่าของออนิว
อันนี้พี่ขายของแล้ว
ถ้าขายของ
อันนี้พี่ขายของแล้ว
ใช่ของออนิวซ่าออนิวข้อเบาะเป็นอย่างนี้ของโมโรซ่าก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าทรงยังไม่รู้
น่าจะหมดแล้วสำหรับเจ้า MT15 โอเคพี่แน็กเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่คอมให้ผมฟังหน่อยให้ผมดูหน่อย
อันนี้สูงประมาณ175 เอา
175
stand ลงไหมจะได้เห็นชัดกว่า
ไม่ต้องอ่ะพี่เนี่ย
175นะแต่เอาจริงๆรถ MT อ่ะสูงนะ เนี่ย
เออ
คือ หลายคนคล่อมอ่ะ แค่เดิมๆอ่ะไม่ได้แบบว่ายกโช้คขึ้นอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็สูงนะคือนี่ยังแอบขยับนิดนึงนะ175
ดูเป็นเขาเรียกว่าเป็น MT อ่ะ
ใช่มันคือ feel อันนี้บอกตรงๆว่าแต่ก่อนขับแต่สปอร์ตมา
อ่า
พอมาขับตัวเนี้ย รู้สึกได้ว่าเอ้ยมันขับสนุกดี MT ในคือแล้วมันสบายเพราะว่าแม่งโคตรสบายเลยเวลาขับไม่เมื่อยไม่อะไรคือขับสบายแล้วก็
ฮะ ใช่ นะครับมุมมองคนขี่ก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่
นี่ประมาณนี้นะครับ
ซึ่งตัวเนี้ย Yamaha เขาให้สเตอร์หลังมา54ฟัน
54เลยเหรอพี่
54ฟันซึ่งไม่ต้องพูดถึงแล้วเรื่อง torque จะเป็นยังไงจัดแน่นอน
54นี่คือบิดมาบิดมาเลยนะ
ใช่ อย่าง All New 15เงี้ยให้มาแค่48นี่มาให้มา54ฟัน
54
เบอร์เริ่มมาก
เออใหญ่มากนะครับสเตอร์
คือเป็นจุดเด่นมากคือเอ็นเงี้ยปุ๊บคือสังเกตเลยสเตอร์ใหญ่มาก
ใช่โอเคก็คงจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับเจ้า MT คันนี้เรามาให้ดูว่ารถแม่งสวยจริงแล้วก็
คือถ้าเกิดใครชอบอะไรที่มันแปลกๆอย่างหน้าเงี้ยหน้ามันก็ดูแปลกอะไรเงี้ยใช่หน้าแปลก
ใช่ ใช่หน้าแปลก แต่ว่าผมว่าถ้าใส่ตัวนี้ไปด้วยเนี่ยแม่งเท่โคตร
ก็จะดูเหมือนรุ่นพี่09
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แน็กมากนะครับเป็นเจ้าของร้าน
ได้ครับ ที่ถูก
N2P
NP2 Bike Shop ครับอยู่ปากเกร็ดได้แค่ครับปากเกร็ด
NP2 ไม่ต้องมาครับผมหยอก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 
อย่าเสียตังค์ครับผมไม่ใช่
<laughs> จริงเนี่ยผมเสียไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ไว้ด้วยเพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แน็กมากๆเลยนะครับที่เสียสละเวลาในการเขาเรียกว่าอะไรนะบอกลูกค้าว่าไม่ต้องมาเลยนะวันนี้เปล่าจริงๆไม่ได้มาอีกแล้ว
ครับ ไม่ต้องมา
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะโอเคขอบคุณพี่มากมากเลยนะครับ
ได้ครับไม่เป็นไรครับผม
นะแล้วก็เผื่อใครอยากดูR6คันนู้นนะ มีป่ะครับ
อันนั้นรถแฟนต้องถามเจ้าของก่อน
อันนั้นรถแฟนใช่ไหม โอเคนะ
ก็ใครอยากสนใจก็ดูได้
โอเคงั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับ See you เจอกันอย่าลืมนะครับของแต่งทุกชิ้นที่ร้าน
ร้านมีหมด
ไม่เอาพี่ต้องเอาแบบบิดดีเจริญยนต์
ร้านดีเดิน
มี <laughs> มี